สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan เพื่อนๆ ก็สบายดีกันเมิดทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ ล่องเรือวันใหม่ ไปกันต่อเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เส้นทางใหม่ แต่ว่ามันเป็นสายน้ำเก่าค่ะ <laughs> แต่ว่าล่องคนละฝั่ง อันนี้มาฝั่งขวาเนาะค่ะเนาะ ตอนไปไปฝั่งซ้าย มื้อนี้ก็นะไปเมืองเคนตินค่ะ เมื่อคืนนี้มาค้างอยู่หน้าเขื่อน ก็มีเรือหลายลำด้วยค่ะ พากันค้างกัน วันนี้ก็เช้ามาตอนเช้าก็เดินทางต่อเนาะค่ะเนาะ เดินทางต่อก็กับกาแฟอุ่นๆ นะจ๊ะเด้อ บรรยากาศดีดีค่ะ แดดออก ลมเย็นๆ ซะค่ะ ก็น่ะไปค้างอยู่เมืองเคนตินนั่นคืนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เติมน้ำมัน จ่ายกับข้าวเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จัดของลงเรือ แล้วก็เดินทางต่อมื้อต่อไป แต่ว่ามันก็อีกมื้ออื่นพุ้น อีกมื้ออื่นว่างั้นเถอะปะ มา ล่องเรือวันใหม่กับเอื้อย Tutaphafan พี่นาดีกับแฟนเอื้อยเนาะจ้ะเด้อ มาเด้อค่ะ ล่องเรือในแม่น้ำที่เยอรมนีค่ะ อันนี้เป็นตอนขากลับแล้วค่ะ แต่ว่าสิใช้เวลาอีกหลายอาทิตย์อยู่เพื่อนะฮอดเนเธอร์แลนด์ ก็ไปหลายอาทิตย์อยู่ค่ะ 2-3 อาทิตย์พุ้นละเอื้อยว่า เฮอทุกบ้านมีความสุขเนาะค่ะเนาะ เข้ามาทักทายกันก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ดูแลสุขภาพค่ะ แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ คำพูดเลยนะ มาล่องเรือก็มาค่ะ